วิธีโมดิฟายเพิ่ม เพาเวอร์ขับกลางแหลมแบบสเตอริโอเข้ากับแอมป์จิ๋ว จี ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ แอมป์จิ๋วบลูทูธปรีไมค์ในตัว เริ่มต้นการต่อสัญญาณเสียงระหว่างบอร์ดและก็ไฟเลี้ยงระหว่างบอร์ดกันนะครับ ต่อสาย ground จากแอมป์จิ๋วมาเข้า Op Amp DIY ต่อสัญญาณ L out จากบอร์ดแอมป์จิ๋วมาเข้า L in ของบอร์ด Op Amp DIY ต่อสัญญาณ R out ของบอร์ดแอมป์จิ๋วมาเข้า R in ของ Op Amp DIY ไฟเลี้ยงบอร์ด Op Amp และแอมป์จิ๋วขับกลางแหลมจะถูกจ้ำออกจากแอมป์จิ๋ว จี ดี หนึ่งร้อย ด้านล่างของบอร์ด ไฟจุดนี้ถ้าต่อเป็นระบบไฟบ้านจะเป็นไฟ DC ยี่สิบหก โวลต์ และถ้าใช้ไฟ DC จากแบตเตอรี่จะเป็นไฟตามแรงดันของแบตเตอรี่ที่เราใช้งาน ต่อสายสัญญาณ Audio Out ออกจากบอร์ด Op Amp มาเข้าแอมป์จิ๋วขับกลางแหลม Input วงจรต่อไปมาดูการต่อลำโพงเบสกลางแหลมแต่ละบอร์ดกันนะครับ วงจรการต่อลำโพงพ่วงแอมป์จิ๋วขับกลางแหลม แอมป์จิ๋วคาราโอเกะต่อลำโพงตามปกติ ส่วนแอมป์จิ๋วกลางแหลมต่อเป็นระบบสเตอริโอสองทาง ลำโพงเสียงกลางต่อตรงเข้าแอมป์จิ๋ว ลำโพงเสียงแหลมขั้วบวกต่อผ่านคาปา สามจุดสาม ไมโคร ห้าสิบ โวลต์ ต่อไปมาดูอุปกรณ์กันนะครับ เริ่มต้นที่สายสัญญาณนะฮะเส้นนี้นะครับเป็นสายสัญญาณที่ต่อ line out ออกจากบอร์ดแอมป์จิ๋วมาเข้าบอร์ดเพิ่ม gain ด้านในจะมีสามเส้นนะครับ สายสีแดงคือเสียงด้านขวา สายสีเขียวคือเสียงด้านซ้าย และก็สายสีขาวคือ ground ของสัญญาณนะครับ และสายเส้นที่สองจะต่อออกจาก output ของบอร์ดเพิ่ม gain นะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นสายเปลือย และก็ฝั่งหนึ่งจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลตัวผู้ ต่อไปสายไฟเลี้ยงบอร์ดเพิ่ม gain และก็สายไฟเลี้ยงบอร์ดแอมป์จิ๋วนะครับสายสีแดงเป็นสายบวก สายสีดำเป็นสายลบนะครับ ต่อไปทำการต่อสายตามวงจรนะครับ เริ่มต้นที่สาย ground ของสัญญาณนะครับ ผมจะให้เป็นสายสีขาวนะฮะ ครับเสร็จแล้วนะฮะสาย ground ต่อไปเป็นสาย L out หรือว่าเสียงด้านซ้ายนะครับ สายสีเขียวนะฮะ และต่อไปเป็นเสียงด้านขวานะครับ R out นะครับ ผมให้เป็นสายสีแดงนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับต่อสัญญาณ line out ต่อไปนำปลายสายไปต่อเข้ากับบอร์ด op amp input นะครับ ต่อสัญญาณ input L ของบอร์ด op amp DIY นะครับ เสียงด้านซ้ายนะครับ สายสีขาว ground ของสัญญาณนะครับ ต่อไปสายสีแดงสัญญาณเสียงด้านขวานะครับ R input นะฮะ ตอนนี้ได้ input แล้วนะครับบอร์ด op amp ต่อสัญญาณ line out นะฮะ สายเปลือยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สายสีแดง R out เสียงด้านขวานะครับ สายสีขาวนะครับ ground ของสัญญาณ สายสีเขียว L out นะครับ เสียงด้านซ้าย ไฟเลี้ยงบอร์ด op amp นะจำไฟเลี้ยงด้วยกันนะครับ แล้วค่อยแยกสายออกไปหาบอร์ด op amp DIY แล้วก็บอร์ดแอมป์จิ๋วขับกลางแหลมนะครับ สายสีดำขั้วลบก็ต่อในตำแหน่งนี้นะฮะ ตำแหน่งนี้จะเป็น ground ของวงจรนะครับ ของบอร์ดแอมป์จิ๋วนะฮะ เราก็ต่อจากจุดนี้ได้เลยนะครับจำกันนะแยกกลางแหลมนะครับ เสียงแหลมก็ใช้ตัว capacitor เสียงแหลมเนี่ยตัดความถี่ให้แหลมออกอย่างเดียวเท่านั้นนะ
Initializing sound system. Sound system activated.
อ่า นี่นะฮะ